ตามผลงานของเซียนหวยประเทศไทยได้เลยที่ ไลน์ แอท ห้าร้อย อาร์ วี เอช เอ็น ซี ติดตามในกลุ่ม วี ไอ พี ได้เลยค่ะ มาแล้วค่ะสำหรับรางวัลเลขท้ายสองตัววันนี้เราเจาะกันแบบเน้นๆซึ่งต้องบอกว่าใครที่ซื้อตามเลขนี้มีโอกาสถูกรางวัลในงวดที่แล้วสี่ ห้า สามก็ตรงตัวเลยนะคะสำหรับงวดนี้เรายังตามกันต่องวดที่แล้วอาจารย์เน้นสี่บนก็มาจริงงวดนี้อย่างที่บอกว่าสูตรพลังบวกให้น้อยมากนะคะยังเน้นย้ำเหมือนเดิมเข้ามาใหม่ลงทะเบียนรับความรวยพิมพ์ศูนย์ สอง สี่ หกเพราะงวดนี้เราจะรวยจากสูตรพลังบวกกันค่ะสำหรับงวดนี้สองตัวท้ายอาจารย์ขอวางตัวรองให้ทุกคนได้ดูก่อนเพราะว่าสำหรับตัวเด่นนี้คือปักหลักเป็นของลับที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนที่นี่เป็นที่แรกและใครที่ดูคลิปนี้บอกเลยว่างวดนี้ถูกแน่นอนเพราะตัวเลขน้อยตัวมากๆและที่สำคัญงวดนี้เลยงวดที่ออกเลขมงคลแล้วนะคะยังไงสถิติหวยออกวันพุธก็ยังมากันต่อเนื่องค่ะสำหรับงวดนี้ต้องบอกว่าทิ้งท้ายก่อนที่จะไปหวยสัญจรในรอบถัดไปสิบหกสิงหาคมเอาล่ะเราเริ่มกันเลยนะคะสำหรับงวดนี้ต้องบอกว่าเริ่มต้นกันด้วยที่เลขหลักรองก่อนนะคะเลขหลักรองงวดนี้เป็นตัวที่ไม่ได้เน้นมากนะคะก็ยังจะมาที่หลักหน่วยเป็นหลักนะคะเลขหลักรองก็คือจะเป็นตัวที่มาที่หลักหน่วยเป็นหลักนะคะวันนี้ก็จะมีเก้าสี่นะคะแล้วก็เจ็ดศูนย์นะคะเก้าสี่กับเจ็ดศูนย์นี่ก็จะเป็นอ่ะนี่เลยนะคะเลขมงคลเหมือนกันนะคะเก้าสี่กับเจ็ดศูนย์นะถ้าตามตัวเด่นอีกตัวหนึ่งก็จะกลายเป็นเลขสามตัวตรงทันทีนะคะ นอกจากนี้แล้ว เก้าสี่สี่เก้า เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด วันนี้นะคะต้องบอกว่าใครที่เคยเล่นศูนย์งวดที่แล้วไม่ได้เล่นไม่เป็นไรงวดนี้กลับไปเล่นศูนย์อีกรอบหนึ่งเมื่อไหร่ที่หวยออกเลขเบิ้ลงวดถัดไปจะออกศูนย์ทันทีนะคะวันนี้ต้องเฝ้าระวังไว้ให้ดีนะคะสำหรับศูนย์จะคู่กับอะไรนั้นดูที่ตัวหลักเน้นๆได้เลยค่ะอย่าลืมนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้ยังไม่เคยมีสูตรหวยรวยทั้งชาติเล่มนี้เจาะให้แบบเน้นเม็ดเดียวห้าสามสามห้าแบบนี้เลยนะคะอยากจะได้แบบนี้เหลืออีกห้างวดสุดท้ายและเหลือจำนวนจำกัดแล้วใครที่อยากได้อยากสั่งอยากจองกดเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ได้เลยนะคะสำหรับคนที่เข้ากลุ่ม วี ไอ พี อาจารย์จะเน้นเลขพิเศษให้ก่อนหวยออกหนึ่งวันทุกคนจะได้ดูเลขเน้นพิเศษในโค้งสุดท้ายจากอาจารย์ส้มและเซียนหวยทั่วประเทศไทยค่ะวันนี้เราพร้อมแล้วสำหรับเลขเด่นเลขเน้นตัวแรกได้แก่ตัวนี้ค่ะ สอง สามและสุดท้ายนะคะเป็นเลขหกค่ะ สอง สาม หกวันนี้ต้องบอกว่าหลายคนบอกว่าอาจารย์ห้าสามออกไปแล้วงวดหน้าจะเป็นอะไรโอกาสที่จะออกสามหกก็สูงสูงมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้อาจารย์เชียร์มากสำหรับสามหกหรือจะเป็นสองหก สองตัวนี้เป็นตัวที่โดดเด่นมากนะคะสามารถใส่ไปได้นะคะแล้วแต่ใครจะใส่ไปแบบนี้นะคะก็อาจจะเป็นเก้า สี่ สามนะคะหรือว่าเจ็ด ศูนย์ สองได้ทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าตัวเน้นจริงๆคือสองกับสามมาแรงส่วนหกเป็นตัวที่แรงกับล่างมากเพราะฉะนั้นถ้าจะเม็ดเดียวจริงๆเนี่ยหก สาม สาม หก หก สอง สอง หกเป็นตัวเลขที่น่าสนใจที่สุดและวันนี้ใครที่ซื้อลอตเตอรี่ได้รีบซื้อด่วนเลยนะคะสำหรับสามตัวตรงที่อาจารย์ส้มฟันธงให้ เก้าสี่สอง เจ็ดศูนย์สาม เก้าสี่สาม และ เจ็ดศูนย์สอง สามชุดนี้น่าสนใจน่าซื้อมากๆนะคะงวดนี้สู่พลังบวกยังเน้นให้ตัวเลขแค่น้อยตัวมากๆโอกาสที่จะถูกเยอะมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่อยากลงทุนแบบมีกำไรอยากจะให้เน้นเลขให้สามตัวตรงปักหลักเน้นให้ทั้งบนทั้งล่างวันนี้กดเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ค่ะ แอดไลน์ แอท ห้าร้อย อาร์ วี เอช เอ็น ซี กดลิงก์สีฟ้าด้านล่างนี้อาจารย์แจกฟรีก่อนหวยออกเพียงหนึ่งวันทุกคนจะได้รับเลขฟรีๆเลยนะคะเฉพาะคนที่เข้ากลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นสำหรับใครที่อยากติดตามผลงานเซียนหวยดูอีกห้างวดวันนี้รีบติดตามนะคะเพราะว่าเลขยังเน้นและก็ถูกหลักตามสถิติเหมือนเดิมเลยค่ะยังเหลืออีกห้างวดใครที่มีแล้วก็ตามต่อได้เลยยาวๆนะคะสำหรับรางวัลเลขท้ายสองตัววันนี้อาจจะส้มฟันธงหกและสองเป็นตัวเด่นมาแน่ค่ะ และนี่คือรางวัลที่หนึ่งนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่บอกเลยว่านี่คือโอกาสที่จะได้ดูเลขล่วงหน้าดูเลขก่อนใครและสถิติดีที่สุดในประเทศไทยบอกเลยว่าที่นี่ที่เดียวสูตรพลังบวกจากอาจารย์ส้มเซียนหวยตัวจริงและสำหรับใครที่ดูอาจารย์ส้มอยู่ตอนนี้อยากจะติดตามตัวเลขคอนเทนต์ดีๆจากตัวเลขเด็ดๆดังๆนะคะก่อนใครอาจารย์ส้มมี TikTok นะคะอาจารย์ส้มพารวย search ไปที่ช่องค้นหาใน TikTok ได้เลยพิมพ์คำว่าอาจารย์ส้มพารวยสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่บอกไว้เลยนะคะว่าวันนี้อาจารย์จะเน้นตัวรองรางวัลที่หนึ่งให้และรางวัลที่หนึ่งปักหลักงวดนี้เป็นตัวที่มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ถ้าใครตามตัวเลขนี้รับรองว่าถูกหวยแน่นอนค่ะสำหรับตัวรองงวดนี้อาจารย์จะเน้นตัวนี้ค่ะตัวรองมีแปดนะคะมีเจ็ดค่ะแล้วก็มีมีเก้าแปดด้วยนะคะและที่สำคัญตัวนี้อ่ะศูนย์ก็มานะคะศูนย์ก็มานะคะและสามตัวตรงงวดนี้บอกไว้เลยว่าโอ้โหน่าสนใจให้หนึ่งตัวให้หนึ่งตัวก่อนตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากๆและหลายคนบอกว่าอาจารย์เอาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้วหลายคนบอกว่าอาจารย์ไม่เชื่อเลยสามจะมาอีกงวดที่แล้วห้าสามศูนย์อาจารย์บอกฟันสามมาล้านเปอร์เซ็นต์งวดก่อนหน้านี้สี่ห้าสามอาจารย์บอกสามมาอีกล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้โอ้โหเอาอีกนะเอาอีกงวดนี้ฟันธงกันต่อค่ะงวดนี้ยังให้ตามตัวนี้อยู่เหมือนเดิมนะคะ ได้แก่ตัวนี้ค่ะนี่เลยนะคะตัวนี้เลยเอาละวันนี้หลายคนบอกอาจารย์สามอีกแล้วใช่ไหมสามจะมาอีกหรือเปล่าวันนี้เราลุ้นกันแต่ที่แน่ๆตัวที่จะฟันธงได้แก่ตัวนี้ค่ะ เอาละมีสองแล้วนะคะ ส่วนตัวเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าสองเก้าน่าสนใจมากๆนะคะอ่าแล้วก็สองเจ็ดนะคะสองตัวนี้อาจารย์ชอบมากหรือใครจะวางสามตัวตรงเป็นเก้า สอง เจ็ดก็ได้ตรงโต๊ะเลยนะชุดนี้น่าสนใจแต่อีกชุดหนึ่งตัวนี้ตัวสุดท้ายเป็นตัวฟันธงเลยนะใครที่ได้ตัวนี้ไปรับรองถูกแน่เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่อยากจะได้ฟรีลงทะเบียนรับความรวยพิมพ์คำว่าเก้า สอง เจ็ด รหัสรวยนะคะรหัสแรกกับรางวัลที่หนึ่งรหัสแรกกับสามตัวตรงหางเดียวอยากจะได้ วี ไอ พี แบบเน้นๆไม่ต้องจับเลขเองไปดูซิว่าเลขเน้นสามตัวตรงปักหลักบนจะได้เป็นเลขอะไรรางวัลที่หนึ่งจะแตกอีกรอบหรือไม่พิมพ์คำว่าเก้า สอง เจ็ดเข้ามาได้เลยนะคะง่ายๆเพียงพิมพ์คำว่าเก้า สอง เจ็ดมาที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ห้าร้อย อาร์ วี เอช เอ็น ซี หรือกดลิงก์ที่หน้าจอนี้นะคะซึ่งต้องขึ้นอยู่แบบนี้กดลิงก์สีฟ้ากดหนึ่งครั้งแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนค่ะ และในวันนี้ฟังให้ดีฟังอีกรอบครั้งนี้จะเป็นครั้งเดียวที่อาจารย์จะให้แบบนี้ตรงๆและต้องบอกว่างวดนี้รหัสรวยศูนย์ สอง สี่ หกงวดนี้รวยแน่นอนนะคะใครที่ดูคลิปนี้อยู่บอกเลยว่าอาจารย์ฟันตัวไหนตัวนั้นมาแรงตัวนั้นมาแน่ใครที่เห็นแบบนี้แล้วอยากได้อยากจะรู้ว่ากลุ่ม วี ไอ พี นั้นมีดียังไงเก้า สอง เจ็ด พิมพ์เข้าไปได้เลยค่ะและที่สำคัญฝากติดตามผลงานอาจารย์ส้มด้วยนะคะสำหรับสูตรหวยรวยทั้งชาติเล่มนี้บอกไว้เลยว่าของดีของแท้แน่นอนรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกห้างวดดูเลขไปยาวๆและแถมฟรีโพยหวยแบบนี้ที่อาจารย์ส้มเน้นให้ห้า สี่ สามเข้าแบบโต๊ดแบบนี้นะคะแต่ว่าเลขออกตรงๆก็คือสี่ ห้า สามนะคะก็จะเป็นชุดสามตัวตรงแบบนี้อาจารย์เน้นให้ปักหลักเป็นเลขโต๊ดเลยเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้แบบนี้โพยเลขสรุปในวันสุดท้ายก่อนหวยออกซึ่งจะส่งให้วันที่สิบห้าสิงหาคมเข้าไปรวยเลยค่ะเก้า สอง เจ็ดพิมพ์เข้าไปรวยได้เลยวันนี้อาจารย์ส้มรออยู่นะคะขอให้ทุกคนรวยโชคดีหวยออกวันพุธสิบหกสิงหาคมดาวเด่นศูนย์ สอง สี่ หกปักหลักเด่นงวดนี้โอ้โหสี่จะมาอีกไหมหรือห้าจะมาอีกวันนี้เราตามกันให้ดีๆนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะคะอย่าลืมนะคะอาจารย์ส้มมี TikTok อาจารย์ส้มพารวยเข้าไปกดติดตามได้ที่ช่องค้นหาอาจารย์ส้มพารวยได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เรามีนัดกันในกลุ่ม วี ไอ พี กดลิงก์สีฟ้า แอท ห้าร้อย อาร์ วี เอช เอ็น ซี รอที่กลุ่ม วี ไอ พี อาจารย์รอส่งเลขให้ส่วนตัวเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ